แต่พ่อเขาแปลกๆกับแม่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ แม่ว่า พ่อเขาต้องมีเรื่องอะไรปิดบังพวกเราแน่ๆ โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวเราไปถึงภูเก็ตเช็คอินโรงแรมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไปเดินเล่นถนนถลางกันดีไหม เห็นบอกว่ามีคาเฟ่เปิดใหม่เยอะแยะเลย <laughs> แล้วตอนเย็นเนี่ยเราก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่แหลมพรหมเทพ
เห็นคุณคุยแต่เรื่องเที่ยว แล้ว คุณนัดคุยกับลูกค้าวันไหนล่ะคะ
เออ ก็ อาจจะเป็นวันมะรืนหรือว่า อีกวันหนึ่งก็ได้นะก็คือรอ confirm อยู่
ใช่มิสเตอร์หวังคนนั้นหรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่ใช่คนที่เขาลงทุนร่วมกับเราอะ
คุณคะ ช่วยไปซื้อกาแฟให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ พอดีเมื่อเช้าฉันยังไม่ได้กินกาแฟเลย
ได้สิยังพอมีเวลา รอตรงนี้นะ
แพท นี่ฉันเองนะ
สวัสดีค่ะคุณรัดเกล้า
พอดีตอนนี้ฉันกำลังจะบินไปภูเก็ตกับท่านเจ้าสัวน่ะ มิสหวัง confirm เวลาหรือยัง
มิสเตอร์หวังอยู่สิงคโปร์เดือนนี้ไม่มีนัดกับเจ้าสัวนะคะ
จ้ะ ฉันคงเข้าใจผิดน่ะ ขอบใจมากนะ
ค่ะ
ฮัลโหลอัศวินลูก
ฮัลโหลครับแม่ ใกล้ถึงโรงพยาบาลยังครับ ผมอยู่พรฟ้า
แม่อยู่ที่สนามบิน
แม่ไปทำอะไรสนามบินครับ
อยู่ๆพ่อเขาก็พาแม่ไปภูเก็ตบอกว่าจะมีคุยธุระด่วนกับลูกค้าแต่พอแม่โทรไปเช็คกับเลขาแล้วเนี่ยเลขาบอกว่าพ่อไม่ได้นัดคุยกับลูกค้าคนไหนเลยลูก
แล้ว พ่อจะโกหกแม่ทำไมล่ะครับ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พ่อเขาแปลกๆกับแม่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ แม่ว่า พ่อเขาต้องมีเรื่องอะไรปิดบังพวกเราแน่ๆ โอ๊ย โอ๊ย
ที่สนามบินฝนตกแล้วครับแม่
ประกาศจากสนามบิน ขณะนี้เกิดพายุฝนตกหนัก ทำให้บดบังวิสัยทัศน์
แม่ครับ
ทุกสายการบินจึงเกิดความล่าช้าค่ะ
แม่ครับได้ยินผมไหมครับ แม่
แม่คุณอัศวินเป็นอะไรเหรอคะ
สงสัยอาการแพนิคแม่ผมกำเริบนะครับ แม่ครับ ได้เอายาไปไหมครับรีบกินยาเลยนะครับแม่
รัดเกล้า รัดเกล้า คุณใจหายใจลึกๆคุณหายใจลึกๆหายใจลึก หายใจลึกๆ หายใจลึกหายใจลึก ทานยานะ ทานยา หายใจลึกไว้คุณหายใจลึก หายใจลึก หายใจลึกคุณ